และนี่คือลูกหม่อน ทุกคนเห็นไหม ใช่ทุกคนเห็น วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บลูกหม่อนกัน และนี่คือต้นหม่อนของเรา มันดกมาก เพิ่งเคยมีต้นหม่อน นี่คือที่มันร่วงจากพื้นเยอะมาก เรามาเก็บลูกม่วงๆกันเถอะ วันนี้เราจะมาพาเก็บผลไม้กันแบบคนว่าง ดูสิ เราจะเก็บเฉพาะลูกม่วงๆ ไว้ ลูกนี้เน่าแถมมีมด ลูกนี้สวย ลูกนี้สวย ยูทูบเบอร์เขาถ่ายวิดีโอกันยังไงวะ มือถ่ายเองเนี่ย ยากจริง โอเค ลูกนี้ เด็ดมาละ กะจะบอกว่ามันยังไม่ม่วง <laughs> โอเค ลูกนี้ก็ได้อยู่ เยอะมาก เราจะต้องรีบเก็บลูกม่วงๆไปกิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่วงซะก่อน อดกินนะจ๊ะ นี่นะทุกคน อุ๊ย เสียงอะไร นี่ม่วงแจ๋เลย ม่วงมาก <laughs> ม่วงแจ๋วะ อะไรคือม่วงแจ๋ ดูสิ ผลงานเสียงเมื่อกี้ทำหมาเรากลัวเลย มีอีกสอง อุ๊ย ร่วงหนึ่ง อ่ะ เด็ดยากจัง ลูกนี้แม่งเด็ดยาก <laughs> เอาลูกนี้เด็ดยาก โอเค ได้ละ ฮัลโหล มาทำอะไรกันเนี่ยทุกคน หมีกับปีโป้ มันรักเจ้าของจริงๆ ไม่ใช่อะไรหรอก มันกลัวเสียงดัง อุ๊ย อันนี้บีบเละเลย นี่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 ข้างบน เยอะเยอะ ส่วนลูกไหนที่มันยังไม่ม่วงเราก็ยังจะไม่เก็บนะ ค่อยมาเก็บได้เยอะมาก ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อน เยอะอยู่ ทำไมมันดูไม่เยอะเลยวะ นี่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 ข้างล่าง ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ สีม่วง เก็บสีแดงไปกินสักลูกสิ มันจะเปรี้ยวๆนะ ส่วนสีม่วงมันจะหวานฉ่ำ อุ้ยนู่น ทำไมเรามองไม่เห็นวะ เมื่อกี้เนี้ย เราต้องเก็บ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ฝั่งนู้นอะที่เรามาจากฝั่งนู้น ทำไมเราไม่เห็นวะ ใบไม้มันปิดนะสิ เราจึงไม่เห็น ทางนี้ เราต้องเก็บลูกสีม่วงไปก่อนที่มันจะร่วง อุ้ยนั่นไง แตะทีเดียวร่วงเลย ก็น่าจะหมดแล้วแหละ มันเหลืออีกนิดนึง แต่เก็บเท่านี้แหละ จะกินเท่านี้ ถ้าถามว่าคลิปนี้ถ่ายทำไม ก็อยากถ่าย มีอะไรปะนะ ล้อเล่น ล้อเล่น เราว่างเฉยๆ เราไม่มีอะไรทำ <laughs> อันนี้คือเราไปล้างมาละ สะอาดเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าล้างละ โอเค เราจะมากินกัน ดูสิมือฉันม่วงเลย เราจะลองกินลูกสีแดงก่อนละกัน อันนี้คือลูกสีแดงนะทุกคน อื้อหือ เปรี้ยวมาก <laughs> ลูกสีแดงเปรี้ยวมาก ต่อมาเรามากินสีม่วง <laughs> ครึ่งแดงครึ่งม่วงกัน หวานอมเปรี้ยวนะ โอเค เรามากินลูกสีม่วงกันเลย สีม่วงที่ต้องการ จะหวานฉ่ำขนาดไหน โคตรหวาน ไม่กินไปกินมารสชาติแปลกๆว่ะ ก็อร่อย แปลกไหม เพิ่งเคยกินลูกหม่อนที่อร่อยขนาดนี้ ปกติไปเก็บกินที่อื่น ลูกสีแดงก็กินแล้ว ไม่เคยกินสีม่วง เพราะว่าขึ้นปุ๊บ เด็ดปั๊บ นี่เป็นคลิปกินโชว์